เนี่ยปลารภก็คือเห็นอยู่นี่แล้ว <laughs> มื้อนี้มาในฐานะพี่น้องนำเด้ บ่แม่นนั่นดอก ก็คือเห็นนี่แล้ว เจ้าอาวาสเพิ่น มามื้อนี้แม่นบ่ ปู่พิมพ์ ก็สิบ่แล้วทางเฮานี่บ่ ก็เลย เบิ่งแล้วเบิ่งสถานการณ์นี่ทั้งเวียกทั้งงานยังหลายอย่างหลายแนวเด้ ก็เลยได้ นั่นสิว่าจังได๋ปรึกษาพ่อแม่ออกครูบาอยู่นี่นำแล้วตะวัน กำหนด ว่าสิเอาไว้ไว้นี่แล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดเมรุก็มาเด้อาจารย์นะปันธา บาดนี้คันสิเฮ็ดคือจังเฮาก่อเอาอันนั้นเอานี่มาเฮ็ดคือ สิได้ ยากแหน่จักหน่อย มันก่อฟืนขึ้นไปเลยแล้วก็แต่งเอางามจักหน่อย ก็เลยเสนอสิเสนอเลยดอกผู้ใดสิขัดข้องจังได๋จังว่ามาเด้อเด้อนี่เจ้าคณะตำบลก็อยู่นี่ทั้งสองตำบลเพิ่นเด้ <laughs> ปู่เข็นบ้านนางแว้ง ปู่นินบ้านฮงเคยเป็นเจ้าคณะตำบลอยู่นี่ มันบ่แต่ก็ลงอุโบสถนำกันอยู่ แต่ลงอุโบสถนำกันในกลุ่มทุ่งสว่างนี่ก็พระ วังหนึ่งหันลงอยู่วัดธรรมเจริญ100กว่าพุ่นเด้100กว่ารูปพุ่นน่ะ บ่ทิ่มกันดอกบ่ทิ่มกัน แต่บัดนี้งานคันเป็นงานแล้วมันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมาเด้บัดนี้สำคัญเลยซุมบ่ออกไม่ออกเนี่ยกินข้าวหลายคาบโพด <laughs> เป็นห่วงนำนั่นเด้เป็นห่วงนำอันนั้นน่ะครูบาบ่ได้ห่วงปานใด แต่งานนี้เนี่ยเบิ่งแล้วมันก็บ่ทันได้รู้จักแต่ว่าในกองทุนคณะสงฆ์ได้เว้ากันไว้ ที่เพิ่นตั้งกองทุนไว้ช่วยเหลือยาม พระมรณภาพ ของพระครูบ้านทงเอาว่าเบิ่งดูเท่าใด <coughs> เป็นจำนวนปัจจัย 30,000 บาทเดี๋ยวมาให้มื้ออื่นมื้อนี้ละ บาทใน 30,000 บาทเนี่ยเฉพาะของคณะสงฆ์นี่บัดนี้ ตามประเพณีเฮาก็ละก่อนมื้อเผามื้อนึง แล้วสิมานัดร่วมกันทำบุญให้ครั้งสุดท้ายมานัดร่วมสวดพระอภิธรรมให้แล้วก็ฟังเทศน์ แล้วก็มื้อใหม่มากก็แม่นมื้อเผามื้อใหม่มากก็เก็บลูกยามมื้อเช้าก็หงายพระเขาจังหันก็ไปไปมันโลดเฮ็ดจังซั่น ประเพณีเฮาบ่ได้เฮ็ดโดนเด้ บ่ได้เอาไว้หลายมื้อ ก็เลยคุยกันได้เบิ่งปฏิทินแล้วจะวันเสาร์วันอาทิตย์มันก็สิโดนโพดออกไม่ออกก็สิลงไฮ่ลงหน้าแน่หยังแน่แล้วมันหลายๆอย่างเด้ บ่งานศพเพิ่นให้โป่งเด้เพิ่นบ่ให้แบกคันแบกไว้ก็หนักเลยล่ะหนักทั้งผู้อยู่หนักทั้งผู้สิไปสิมา ก็เลยเอาวันที่23เป็น23เป็นวันพฤหัสบดี วันที่24เป็นวันศุกร์วันศุกร์น่ะเก็บดูกมันเอาไว้งานพระเขาก็ไปมันโลด นี่ล่ะแนวสิว่า บาดนี้พวกสิว่าจังไดบัดนี้เห็นดีนำบ่
เห็นดีแล้วครับ
บ่ คันเห็นดีนำก็ดี คันบ่เห็นดีนำก็ว่ามาลูกหลานว่าจังได นะเสียไว้7 มื้อ 8 มื้อเสียไว้เดือนนึง ประชุมดิประชุมดิ เอาว่าดู เนื้อมันโดนโพด ฮะบ่ คือบ่ขัดข่อยแน่วะ ขัดแน่ไหม เนาะผู้ใดสิพิมพ์กำหนดการมาเนี่ยกำหนดการแน่ประวัติเพิ่นนำเด้อพอได้อ่านให้พี่น้องฟัง มือ อันผู้สิเป็นโฆษกเพิ่นสิอ่านในครูบาวีระเพิ่นมาอ่านดอกมาจัดการดอกพิธีกรรมและพิธีการ เคยเฮ็ดบางนึงหั่นมันแม่นไข่แน่หลวงพ่อโอแม่ตู้ เผาแม่ตู้พันแม่ซี่พันแม่ขาวพัน ลูกศิษย์เขาเจ้าโอนปัจจัยมาให้ เฮ็ดงานมันก็ได้สะดวกแน่อันนี้คอยอยากกระหันใจยากอยู่นิดนึงได้ ไทบ้านนี่บัดนี้ไทบ้านอันเท่าไรก็อันปัจจัยเก็บทราบพนักกิจ ได้เท่าไหร่ สองบ้านสามสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านนี่บอกให้หมู่บ้านเดียว
สามหมู่บ้านครับ สามหมู่บ้านครับ
สามหมู่บ้านสิได้เท่าไหร่ปัจจัยพอได้ค่าแนวกินซุมเจ้าอยู่บ่
มีเท่าไหร่
ฮะ20,000 กว่าค่าอาหารเลี้ยงพี่น้องมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ห่วยเฮ็ดงานนี่ก็มีเอาทองมาพร้อมเด้ <laughs> เป็นแต่พ่ออยู่บ่ ก็ซอยกันตัวซอยกันมีหยังก็เอามา บ้านนี่ของวัดเพิ่นนั่นหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นก็บ่ทันมาเลยมันเพิ่นเอามาเพิ่นก็สิมีเท่าใดเขาก็บ่ทันคือต่อเพิ่นน่ะที่มีอยู่นี่เว้าอยู่ที่มีอยู่นี่ บ้านนี่ก็เลยปรึกษากับอาจารย์ มานะบรรทาศาสตร์ที่เพิ่นเฮ็ดเมรุ คันมันเอาน่ะมาก่อมาเฮ็ดคือจังที่เฮ็ดมาหลายๆหม้องลงทุนอยู่ดิเกือบ 20,000 บ่เด้ มันก็บ่ได้มีเวลาโดนบัดเฮาบ่ได้มีเวลาโดนก็เลยสิ เว้ากันบางนึงก็เลยว่าเดี๋ยวไม้เอาฟืนธรรมดาล่ะแต่งเอางามๆก็ได้อยู่ดอกพอบ่ขายหน้า เพิ่นได้เฮ็ดให้ง่ายๆดอก เฮาคันมันเฮ็ดง่ายหลายก็สิบ่นั่น ปู่นงก็บวชหลายพรรษาอยู่เด้ แต่ปี2552เห็นกันไปลงอุโบสถยัง นำกันอยู่ประจำครูบาอาจารย์สิมาเบิดเลย พระร้อยกว่าผู้นี้เพิ่นมาก็สิบ่ถวายเพิ่นจักหน่อยบ่ <laughs> หม่องนี้ที่หม่องมันสำคัญ เพิ่นมากินมาทานนำอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็จะเฝ้าอันนั้น นิมนต์พระมาเทศน์อย่างดีพุ่นล่ะก็เฮ็ดเป็นประเพณี คันวันที่23น่ะวันที่22นี่ซ้ำนี่เนี่ยโฮมกันเลยเด้นี่ฟังเทศน์แล้วนี่ฟังเทศน์สวดพระอภิธรรม ประดับประดาฟืนไฟแล้ว บาดแต่สำหรับอันนั้นมีหมู่อยู่มีหมู่ครูบาอาจารย์อยู่สิขอร้องเพิ่นให้มาซอยเอาบุญนำกัน ให้ค่าน้ำมันเพิ่นจักหน่อย หมู่เพิ่นอยู่ทางนั่นเพิ่นสิเอาเครื่องเสียงกับเครื่องกับไฟฟ้าเนี่ยมาให้เพิ่นมีเครื่องปั่นมาพร้อม อันนี้ก็สิขออยู่ในกองทุนหลวงพ่อนินนี่ตัว <laughs> บ่หลายดอกก็ได้ค่าน้ำมันเพิ่นนั่นล่ะบ่ นั่นอยู่จังว่ากัน คือสิบ่นั่นดอกติ บ่มีอีหลีก็ให้เพิ่นมาซอยอีหลีก็ได้อยู่ดอกเพราะว่าเป็น ครูบาอาจารย์หมู่เดียวกัน เพิ่นมีไฟมีหยังพร้อมเรียบร้อยมีคนมาเฮ็ดให้เฮาก็ เพิ่นขนมาแต่อำเภอบ้านผือไกลก็ไกลเติบอยู่เดิ คันเฮาเฮ็ดก็จักสิเอาไฟมาใส่แหน่จักสิเครื่องมาปั่นใส่แหน่ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดซอยเพิ่นสำหรับงานวัดโดยเฉพาะ ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานครูบาอาจารย์เพิ่นชุดใหญ่ก็มาเห็นบ่เห็นบ่ไป บ่ได้ไปร่วมงานหลวงปู่เพชรอันนั้นชุดใหญ่น่ะ เทิงเครื่องเสียงเทิงไฟฟ้า หลวงปู่วัดหลวงแน่ เพิ่นมีครบทุกอย่าง เฮาบ่ต้องมาลากสายไฟบ่ต้องมาน่ะสิมาวัดเบิ่งนี่บ่ฮู้จักแล้วหน่อยนี่เพิ่นก็สิปั่นเครื่องของเพิ่นโลดคุยกันแล้วมื้อนี้เนาะ เอาซั่นเนาะ แนวอื่นอีหยังบัด มื้ออื่นนี่บัดนี้มื้ออื่นมาแล้วจะจังได๋ล่ะจันนะมาเบิ่งนำตัวบ่ เบิ่งนำตัวกับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนั่นก็สิมาคือกันล่ะก็สิแล้วจังหันหงายพระเขามื้อใดสิไปสวดมนต์นี่นี่สวดมนต์คนตายอยู่บ้าน มื้ออื่นก็สิมาเบิ่งนำอยู่ดอก นั่นมือใหม่จังว่ากันใหม่ยังแต่งตกแต่งดอกผู้คณะคู่คณะอิหยังก็ได้แนวใดงามแนวใดครูบาอาจารย์มาก็เบิ่งตามกันแล้ว ว่าภารกิจมันก็หลายแต่ว่าก็มาเบิ่งซะก่อนมาปลงซอยกันซะก่อน ตั้งใจเด้อ ศีลก็บ่เอาละสวดพระอภิธรรมให้ถวายปู่จังหน่อย เพิ่นรับรู้ได้ญาณวิถีใดมันก็จะได้ นั่นนำ <coughs> หันดามยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกรังกโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะว โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากาตาเมธัมมากุศลา ยัสมิงสมเยกามาวจรังกุสลังจิตตังอุปนังโหติ โสมนัสสะสหกตังญาณสัมปยุตตัง รูปารมณังวาสัตตารมณังวา กันธารมณังวารสารมณังวา โพธบารมณังวาธัมมารมณังวา ยังยังวาปนารัพภะ ตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติ เยวาปนาตัสมิงสมเยอัญเยปิอัตถิปฏิจจสมุปปนอรูปิโนธัมมา อิเมธัมมากุศลาปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สัง หัดร่วมกันแต่งพอดีละเบิ่งความเรียบร้อย เนาะ เอา แล้วแล้วนั่นนี่บัดสิได้เมื่อนี้ เอาไหว้พระพร้อมกันก่อน ฮะ ไหว้พระพร้อมกันก่อน แล้วก็แยกย้ายกันเมื่อจังว่ากัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ เอาเนี่ย หาพัดลมมาดิแนวเลยเนาะ ไป ว้ายอยู่ศาลาเนี่ย แม่เอาพอดีแล้วบ่โล่งเด้ จะได้เฝ้าสวดมนต์ได้นี่ เอา